สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ Samsung Tab เอ เจ็ด Lite นะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จเก่าของ Samsung Tab เอ เจ็ด Lite นะคะ ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวม ติดติดดับดับๆนะคะ เวลาเราเสียบชาร์จเข้าไปมันจะหลวม มันจะไม่เข้านะคะ นี่นะคะ เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้า ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่ไปแล้วนะคะ ตัวชาร์จตัวใหม่เนี่ย นี่นะคะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นตัวชาร์จเก่านะคะ ที่มันเสียนะคะ นี่นะคะ ตัวชาร์จเก่าเนี่ยมันหลวมนะคะ มันต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ ตอนแรกที่มาเนี่ย มันเปิดไม่ติดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถชาร์จชาร์จได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าหลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่ไปเนี่ย จะชาร์จเข้าไหม อ่า นี่นะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ ชาร์จเข้านะคะ ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดมันก็เข้านะคะ นี่นะคะ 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 หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถชาร์จได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนตัวชาร์จของ Samsung Tab เอ เจ็ด Lite นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ